สวัสดีครับ มาพบกับ Seven Knights Kakkak อีกแล้วนะครับผม คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเปิดอัศวินอีกแล้วนะครับ
We have almost everything you're looking for.
หลังจากไปสุ่มสะสมรูบี้ได้ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด แต่เราก็จะมาเปิดเป็นไอตัว สองร้อยห้าสิบ นะครับ ได้ สาม ครั้งเนาะ อยู่ในเรทอะไรเอ่ย เรทลิโป้กับเสี่ยวนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเปิดอัศวินกัน ก็มีอัศวินที่บวกห้าเอาไว้แล้ว ไว้สำหรับผสมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังปั้นกวนอูนะครับ ใครที่คิดจะมาสู้ก็ดูไว้นะครับ ตอนนี้กำลังปั้นกวนอูอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะผสมมังกรกับอาลีนะครับ มังกรกับวัวจะได้อะไรนะครับ น้องเสี่ยวนี้ขอปั้นเอาไว้ใช้งานนะครับ อ่ะ ห้าดาว บวกห้า สองตัวเราจะได้อะไร ตอนนี้ไม่อยู่เรทใดๆทั้งสิ้นนะครับ คาดว่าเลยเที่ยงคืนไปแล้วนะครับ สำหรับการเปิดตอนนี้ เอาละครับ ปิ้ง ฟึบ โอ้แม่เจ้า มังกรบวกอาลีได้มังกรนะครับ อ่ะ เรายังไม่ย่อท้อนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ้านกบวกมังกรจะได้อะไรนะครับ ผสมกันไปเลย พึบ ฟูบ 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 ช้าจังนะ โอ้เปเป <laughs> ดูต่ำชั้นมากนะครับ เอาต่อมา มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่าตัวที่เหมือนกันผสมกันแล้วจะได้ตัวดีๆนะครับ ถ้าเป็นมังกรผสมมังกรจะได้อะไรนะครับ ฟึบ เอาจูล่งสี่ดาว จัดว่าโอเคนะ มีของเล่นให้เล่นนะครับ ต่อมานะครับ เอาอะไรดี แฮปปี้นะครับ กับฟลูน่าแล้วกัน
Play with me.
ผสมกันหรือกับรีเปอร์แมงป่อง เอาผสมแมงป่องนะครับ แฮปปี้กับแมงป่องจะได้อะไรนะครับ มาดูกัน ฟึบ ได้ลิโป้มานี่เฮลั่นบ้านเลยนะครับ <laughs> ครบยักษ์ตาเดียว ให้มันได้อย่างนี้สิ อ้าว ได้ quest อีกนะครับ ต่อมาอัศวินพอไหมสำหรับ สามสิบสาม ที่น่าจะเพียงพอ เหลือด้วยนะครับ ต่อมาก็มาเปิดกันเลยนะครับ
Welcome to my shop. How may I help you?
เรทของลิโป้และน้องเสี่ยวนะครับ เปิดกันเลย ปุ๊บ ให้มันได้อย่างนี้สิครับ โบนัสใบเดียวที่เหลือดำหมด อ้าว แต่โบนัสใบเดียวก็ได้อะไร โอ้ มันชื่ออะไรนะ ตัวน้ำแข็งอะครับ ลาเนียนะครับ ให้มันได้อย่างนี้สิ หมดไปหนึ่งแพ็คนะครับ แพ็คที่สองนะครับ เราจะได้อะไร แหม โผล่มาสองใบแรกให้ชื่นใจเลยนะครับ เราจะเปิดจากใบรอบนอกก่อนนะครับ ใบบนจะได้อะไรนะครับ ฟึบ โอ้ คาริน แล้วใบต่อมาอะไรนะครับ ฟึบ โอ้ย ช้ำใจยิ่งนัก กับเจ้าโฮกินนะครับ อ่า ใบโบนัสจะได้อะไรให้ชื่นใจไหมเอ่ย เฮ้ย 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 ตัวกะโหลก เจน อืม ให้มันได้อย่างนี้สิ แต่ละตัวนะ สี่ดาวทั้งนั้นด้วย อ้าว อีกแพ็คหนึ่งนะครับ ขอให้ชื่นใจหน่อยนะครับ ฟึบ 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 โอ้ ขอเปิดโบนัสก่อนละกันนะครับ ฟึบ เฮ้ย ธาตุดิน มันต้องเป็น ว่าแล้ว จำชื่อไม่ได้ จินนะครับ มาเปิดใบนี้ก่อนนะครับ ฟึบ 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 เอ๊ะ ธาตุดิน โอ้ แรคคูน เหลือใบสุดท้ายนะครับ เราจะได้อะไรมาดูกันนะครับ ฟึบ ธาตุดินอีกแล้วนะครับ โอ้โห ติดดินกันทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย แดงๆ เฮ้ย แปลกๆ เอ้า ไม่แปลกเลย อากอน เพื่ออะไรกับการเปิดครั้งนี้เรียกว่าเพื่ออะไรนะครับ ไม่ได้อะไรดีเลยนะครับ ครั้งนี้นอกจากจูลงได้จากการผสมนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะครับ จูลง เพราะเรามีลิโป้อยู่แล้วนะครับ เอาไม่เป็นไรนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้าเราเปิดได้อะไรก็จะมาอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็ลาจากด้วยความชอกช้ำนะครับ สวัสดีครับ